เรามาดูเที่ยวที่ห้าสิว่า หนึ่งนาวี กับเพชรสว่างนาวาไผ่เป็นไผ่ท่านผู้ชม
เอาแล้วเอาแล้วเที่ยวสายเอ ทีมงานของเพชรสว่างนาวาในเที่ยวแรกนั้นได้สามคะแนนไปเรียบร้อยแล้ว
แล้วแล้วแล้ว
ส่วนทีมงานหนึ่งนาวีบอกว่า ในเที่ยวนี้ขอขโมยสามคะแนนเพื่อจองเข้ารอบเหมือนกัน
แต่เพชรสว่างจะยอมหรือไม่ยอม
เอาแล้วเว้ย
เอา
เรือในเที่ยวที่ห้าหลังจากเพชรสว่างนาวาดีใจจนหลงสน ยังไม่ดูสูจิบัตร ผู้ใหญ่บ้านอุตสาหประกาศผู้เจ้าคือเบิ้งสูจิบัตรเบิ้งอยู่แล้วแต่ว่ามันดีใจครับ มันชนะเที่ยวแรกไหมครับท่านผู้ใหญ่บ้านครับ
อาจารย์อาจารย์เชิด
วางไหน
วางหันตำรวจป๋าประธานสภาทีมกับป๋าคู่ทีม
เออ
จักแม่นยังแลนหน้าแลนหลังว่าที่ไปจับผัดไปจับตั้งแต่แม่ขั้ว
เออ
ว่าแม่
บัดนี้เรามาแล้วเราบ่จับไม่เราเบิ่ง ออกมาแล้วจ้า
เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละวันหลังจากที่รอมานานครับเพชรสว่างนาวาบอกดีใจได้เที่ยวแรกได้สามคะแนนมาดูที่ว่าหนึ่งวาวีหนึ่งวารีในร่องน้ำสีแดงนั้นจะสามารถขยเยอะขโมยขโมยขโมยสามแต้มได้หรือไม่ต้องผ่านกระดูกชิ้นโตอย่างเพชรสว่างนาวากันแล้ววะเฮ้ย
เอาละครับท่านผู้ชมครับจับตาดูต้องถามว่าตอนนี้หนึ่งวาลีในร่องน้ำสีแดงเพชรสว่างนาวารองน้ำสีน้ำเงินเบียดเข้ามาคู่กินตัวตีต่างคนต่างหัวต่างคนต่างควันต่างคนต่างพันคู่กินตัวตีก็กอดคอกันมาทีเดียวถามว่าตอนนี้เหลียวแรงใครจะมาเป็นตัวคุณเป็นคุณไม่ต้องใส่แล้วตอนนี้ใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
อ๋อจะใส่ยังไงก็ไม่รู้ครับว่าหนึ่งราวีได้จะยอมเพชรสง่านาวานะเรียกสว่างนาวาในเที่ยวที่แรกเปิดหัวจั่วผสมเรื่องจับให้ให้ให้พยอมไผ่ให้พยอมไผ่น้ำตาแตกน้ำตาแตกมานี่ว่ายังไงราวีราวีราวีจะคู่ขี้สูสีเบียดหนีเพชรสว่างนาวาได้หรือไม่ได้
ได้หรือไม่ได้ครับตอนนี้ระเบิดเริ่มดังขึ้นเป็นระเบิดเริ่มดังขึ้นขาที่เจ็ดจะขาดหรือไม่ขาดหรือจะขาขาดที่แปดไม่สนใจตอนนี้หนึ่งวารีกำลังจะขโมยแต้มจากเพชรสว่างนาวาขอเสียงพี่น้องเพชรสว่างมาเชียร์หรือจะเชียร์หนึ่งลาวีตอนนี้ยังอยู่ไม่ออกบอกไม่ถูกตาโคตาโคตาโคตากี้หัวท้ายยังเสมอกันอยู่ยังดูไม่ออกหนึ่งลาวาหนึ่งนาวีหนึ่งนาวีจะหนีพ้นหรือไม่พ้น
เอาละครับตอนนี้ประมาณยี่สิบเมตรจะเข้าสู่เส้นชัยตอนนี้กอดของมาติดๆไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยตอนนี้ตายแม่ตายดังลุกมาไผ่ยังไม่ไกลและสุดท้ายก็
เข้าเส้นชัย
กลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแต่ตอนไหน บอกแล้วว่ากลัวแล้วกลัวแล้ว
เออ
ลำดับต่อไปเป็นประการประกาศผลเรือเที่ยวที่ห้าประเภทเรือท้องถิ่นฝีพายไม่เกินห้าฝีพายครับระหว่างเรือ
นี่นี่
หนึ่งวารีลู่น้ำแดงพบกับเรือเพชรสว่างนาวาลู่น้ำสีเงินกรรมการร่วมกันตัดสินให้หนึ่งวารีลู่น้ำสีแดงเป็นฝ่ายชนะครับผม
เรือบ้านคอยเรือบ้านคอย
โอ้ยหาเที่ยวกับมิตรบ้านเจ้าของ
เราว่า
กับบ้านเดียวเนี่ยบ้านท่าลาดนี่แหละ
มันตลาดละ
เราว่ากูว่าแล้วกูว่าแล้วเราว่า
อืม
เราขึ้นไว้ตั้งมือค้อนตั้งแต่ปีกายผู้นี้นั่น
นั่นตำรวจมาแล้วมาจับทีมงานเรือผู้หนึ่งใส่ไอ้ไอ้กลางโฮมอีกผู้หนึ่งบอกกลางโฮม
ปี
เพื่อน
ปีนี้เอามาให้นั่งให้พี่น้องเบิ้งคว่ำแหล่ครับ ยังอุตส่าห์ อันนี้เอามากังแดดเดี๋ยวผู้ใดไปตัดโฮมขี้เหล็กโฮมนี่ออกคู่ปีคือยั่งอยู่นี่